ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุยาคูนะครับ ที่อำเภอกมลาไสยกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ องค์พระธาตุเก่าแก่ซึ่งเป็นสถานและโบราณสถานที่สำคัญในอำเภอ กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีการค้นพบหลักฐานว่า ที่นี้เนี่ยคือในอดีตชื่อว่า เมืองฟ้า เมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นแหล่งค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุ สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของทางภาคอีสานนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ พระธาตุยาคูเนี่ยเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ดูจาก พื้นด้านล่าง ที่องค์ พระธาตุก็คือฐานด้านล่างนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ ใหญ่ คือ สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ถูกทำลายนะครับ หลังจากเมืองต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต่อเชียงโสมตั้งแต่อดีตคำว่ายายาคูในภาษาอีสานหมายหมายถึงพระสงฆ์ผู้ได้รับความเคารพหรือบวชมานาน นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ เชื่อว่าพระองค์นี้ก็ คือสร้างขึ้นมาเพื่อ บรรจุอัฐิของพระผู้ใหญ่ จึงเรียกกันว่าพระธาตุยาคูนะครับ ตรงนี้ก็คือ คำว่ายายาคูในภาษาอีสานหมายถึงพระสงฆ์นั่นเอง นะครับ เห็นนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ ใกล้ๆว่า พื้นที่ ตรง บริเวณที่ยังไม่ถูกทำลายตรงนี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว นะครับ ก็คือพระธาตุองค์นี้ก็คือดั้งเดิม สร้างขึ้นในสมัย ทวารวดีนะครับ ราวพุทธ ศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ก่อนจะเสื่อมโทรมลงนะครับ นี่ฮะพื้นที่บริเวณรอบๆ นะในยุคเอ่อก็คือจนกระทั่ง ได้รับการบูรณะต่อเติมใหม่นะ ช่วงในสมัยอยุธยา และ รัตนโกสินทร์ ส่วนยุคปัจจุบันกรม กรมศิลป์ กรมศิลปากรก็คือก็ก็ได้เข้ามาบูรณะในให้มีสภาพอย่างที่เห็นจน จนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้ ก็คือ ก็ดูแลกันมา เรื่อยมา โดยทุกปีเขาก็จะมีเทศกาลบูชาพระธาตุ ระหว่างเดือนในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภา เพื่อเป็นการขอฝน และความร่มเย็นนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าตำบล อ่าหนองแปนอำเภอ อ่ากมลาไสยจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ ในพื้นที่ตรงนี้ นะฮะอันนี้คือบริเวณรอบๆ เนี่ยฮะ บริเวณพื้นที่รอบๆ นี่อันนี้ก็คือตอนนี้เขาก็จะมีการ จัดงานก็เตรียมสถานที่เตรียมจัดงานเห็นนะเป็นพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยฮะที่เขากำลังตกแต่งพื้นที่นี่ฮะเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูฮะ นี่ นี่อันนี้ก็จะมาดูป้ายประวัติ ตรงนี้ อันนี้คือป้ายประวัติ นี่ฮะเห็นชัดไหมครับ นี่ฮะป้ายประวัติ เดี๋ยวจะจะขึ้นไว้ให้ดูฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่อนข้างอากาศ แดดค่อนข้างจะร้อนเดี๋ยวก็ขอ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ครับ